โอเคทุกท่านนะครับผมก็เรายังอยู่ในซีรีส์ของ Tutorial นะครับผม ตอนนี้เราผ่านมาทาง bullpup มาแล้วนะครับ Laser Guided Missile มาแล้วนะครับณตอนนี้ครับผมก็เหลือนะครับนั่นก็คือTV Guided Missile นั่นเองนะครับหรือ TGM นั่นเองนะครับผมก็ในจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยนะครับผม TV Guided Missile นะครับผมหรือ Maverick นะครับก็จะใช้ระบบนำทางโดยใช้ที่เรียกว่า TV นะครับแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยนะครับมีข้อดีก็คือมันเป็น missile ประเภท Fire and Forget นะครับหมายความว่าคุณทำการยิงออกไป แล้วก็หน้าที่ในการพุ่งไปหาศัตรูเนี่ยก็คือหน้าที่ของ missile เองนะครับมันสามารถทำการเคลื่อนที่ตาม target หรือเป้าหมายเราได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่จุดหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่าการควบคุมของเราเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถควบคุมได้เลยนะครับหมายความว่าหน้าที่ในการควบคุมเส้นทางหรืออะไรถึงเนี้ยนะครับ มันก็คือขึ้นอยู่กับตัวของ missile เองนะครับ missile จะเป็นคนหน้าที่ในการพุ่งไปหาศัตรู ส่วนเรามีหน้าที่เพียงแค่คำว่าล็อกนะครับผมไปมีเพียงแค่นี้เองง่ายๆนะครับ แล้วก็ข้อเสียต่อมาก็คือ เนื่องจากว่าระบบที่มันใช้คือระบบทีวี ระบบทีวีคือเป็นระบบที่แบบว่ามันต้องมีตัวตนไหมครับก็คือเพียงว่าถ้าศัตรูอ่ะมันทำการใช้กำบัง หรือทำการ เปิดม่านควันขึ้นมาเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานต่อได้นะครับผม เพราะว่ามันจำเป็นที่ต้องมีเป้าหมาย ถ้าเป้าหมายหายไปนะครับผมมันก็คือเป๋ไปทางอื่นเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเราจะรู้ได้ไงนะครับว่า เครื่องบินของเราเนี่ยนะครับเรามีระบบอะไรนะครับ ก็เราสามารถดูที่ตรงนี้ครับ modification นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตัวดูตัวที่อาวุธของเราเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผม AGM อย่างของผมเนี่ยคือจะเป็น AGM 65B นะครับเป็น Air to Ground Missile นะครับจะมีคำว่า Guidance นะครับก็คือใช้คำว่าระบบว่า TV นะครับผมเมื่อเรารู้ว่าเราใช้ทีวีนะครับเป็นตัวนำวิถีของเรานะครับ ก็สิ่งหนึ่งเลยครับนั่นคือปุ่มนะครับ ก็มาที่ตรงปุ่มได้เลยนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ก็หลักการเหมือนเดิมคือ Fire Air to Ground นะครับผมก็คือเป็นปุ่มนี้นะครับ ก็นั่นคือสิ่งที่เราต้องจำไว้ให้ดีครับ Fire Air to Ground คืออันนี้นะครับผม ประมาณลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยนะครับมันจะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับผมที่ผมแนะนำเฉยๆนะ เพราะว่ามันจะสะดวกมากในกรณีที่ คุณไม่จำเป็นที่ต้องเข้าสู่กล้องเล็งอ่ะเอาไว้ง่ายนะนั่นคือปุ่มนี้นะครับผม Weapon Lock Air to Ground นะครับ ปุ่มนี้นะครับ Assign button ไปนะครับ ปุ่มนี้มีหน้าที่อะไรนะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับในการล็อกเป้านะครับ ล็อก Air AGM ของเรานะครับทำการ mark ล็อกเป้าไว้ ก็จะใช้ได้นะครับ ในกรณีของพวกที่มันต้องจำเป็นที่ต้องทำการล็อกก่อน แล้วก็ทำการออกยิงออกไปอะไรประมาณนี้ โอเคครับ ขออนุญาตทำการ take off ก่อนนะกันนะครับผม เพราะว่า A10 <laughs> มันจะไปต้องใช้เวลาในการบินขึ้นหน่อย โอเคครับผม ระหว่างที่เรารอมันบินขึ้นนะครับผม ก็มาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่คือกล้องเล็งครับ ภาพของเราครับ มันก็คือจะเป็นอารมณ์แบบเป็นระบบทีวีนะครับ ภาพออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นทีวี ภาพสีขาวดำ โอเค มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราเห็นเป้าหมายใช่ไหมครับ เราทำการกด space bar นะครับ เพื่อทำการ lock on ครั้งหนึ่งก่อน Missile Seeker on นะครับ แล้วก็กด space bar อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการยิงออกไปแบบนี้นะครับผม ปรับนะครับผม พูดง่ายๆคือจะมี2จังหวะนะครับ จังหวะคือจังหวะล็อก แล้วก็จังหวะยิงนะครับ กด2ครั้งในการกด space bar ในกรณีที่คุณอยู่ใน กล้องศูนย์กล้องเล็งนะครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามารออีกรอบหนึ่งนะครับผม lock on เล็งและยิง แล้วก็บินออกไปเลย ปุ๊บนะครับผม ก็TV guide ส่วนใหญ่นะครับผม มันไม่จำเป็นนะครับ ที่เราจะไปที่ต้องโฟกัสนะครับ มันไม่เหมือนกับ laser guide ที่เราจะไปที่ต้องเพ่งอยู่ตรงนั้นนะครับผม คือไอเนี้ยคือยิงออกไปปุ๊บ lock on ยิงออกไปปุ๊บ แล้วคุณก็หันเบือนหน้าหนีไปที่อื่นได้เลย อะไรประมาณนี้นะครับผม ไอ้ถือว่าดีมากๆนะครับ บอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับใน rate สูงๆ ที่มันจำเป็นที่ต้องเป็นแบบนั้นนะครับผม อันนี้ครับผมก็ถ้าคุณจำได้นะครับ ผมให้พวกคุณตั้งปุ่ม Weapon Lock Air to Ground นะครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับผม แบบนี้นะครับผม คุณเห็นสีเขียวกรอบสีเขียวไหมครับผม แบบนั้นก็คือมันทำการ lock on แล้วครับ แล้วก็คุณทำการยิงออกไปได้เลยแบบนี้นะครับ ปึ้มนะครับ คือมันเหมือนกันเลยครับผม มันเหมือนกับการล็อกการใช้กล้องเล็งเนี่ย แต่เพียงแค่ว่าอันเนี้ยนั่นคือมันจะสะดวกกว่าในกรณีที่คือไม่ว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้องมาอยู่ตรงหน้าตรงนี้ตลอดเวลานะครับผม แต่เพียงแค่ว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยครับ ในบางจังหวะเราก็จะเป็นที่ต้องใช้กล้องเล็งนะครับ เพราะว่ามันอาจจะสังเกตง่ายเพราะว่ามันสีขาวดำด้วยแหละ แต่ว่าในบางกรณีที่เร่งรีบจริง ๆ นะครับผม ก็ใช้ปุ่มนี้เลยครับ มันจะง่ายกว่า แล้วก็อาจจะสะดวกกว่าด้วยนะครับผม อันนี้ครับผม มาอีกรอบหนึ่งนะครับ เป้าหมายเคลื่อนที่นะครับเล็งกรอบสีเขียวนะครับแล้วก็ยิงออกไปเลย หน้าที่ของมันนะครับก็เพียงแค่พุ่งไปหาศัตรูส่วนหน้าที่เราก็คือบินไปที่อื่นได้เลยนะครับผม ปุ่มเรียบร้อยนะครับผม เห็นไหมครับเห็นทุกคนเริ่มเห็นข้อดีของมันหรือยังนะครับแต่ว่าในตามที่ผมบอกไปเพราะมันในตามสถานการณ์จริงเนี่ยมันไม่เห็นชัดแบบนี้หรอกนะครับผม โอเคครับทีนี้ พวกคุณจำปุ่ม Side Stabilize กับ Disable ได้ไหมครับผมก็ถ้าคุณจำได้ในคลิปที่แล้วนะครับเรื่องของการใช้ปุ่ม Side Stabilize กับ Disable ก็คือจะทำการ Lock On บริเวณพื้นที่นั้นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ Lock On ตามเป้าหมายนะมันแค่ Lock On ตรงพื้นที่นั้นแล้วก็ทำการกันออกไปนะครับแต่ทีนี้ไอ้ Maverick หรือไอ้เนี่ยนะครับผมถ้าเป็น Laser Guide ก็คือถ้าเราทำการเปลี่ยนจุดเล็งมันก็คือจะเปลี่ยนตำแหน่งออกไปใช่ไหมครับแต่ว่าไอเนี่ยคือมัน lock on ตรงไหนมันก็พุ่งเล็งตรงนั้นเลยนะครับผม ก็ส่วนตัวว่ามันเป็นข้อดีในกรณีที่ เรา ยังไงดีวะแบบ มันไม่จำเป็นที่ต้องมี target อะนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราทำการล็อกพื้นที่เป็น target แทนอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ลองประมาณนี้นะครับผม เนี่ยนะครับล็อกเนี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็กด space bar นะครับแล้วก็ยิงออกไปได้เลย ทีเนี้ยมันก็ใช้ทำการเอาไว้นั่นแหละนะครับผมเป็นตัว lock on แทนแต่ทีเนี้ยคือเนื่องจากว่ามันไม่ lock on กับ ตัว target ดังนั้นหมายความว่าไอตัวเนี้ยนะครับมันจะไม่ขึ้นพอเราล็อกปุ๊บเนี่ยมันไม่ล็อกตามศัตรูนะครับมันล็อกเพียงแค่ตรงพื้นที่บริเวณแถวนั้นเฉยๆ โอเคครับผมก็สรุปสุดท้ายนี้นะครับผมเรื่องของปุ่มนะครับก็จะมีอยู่เพียงแค่2ปุ่มที่สำคัญนั่นคือปุ่มยิงนะครับ Fire Air to Ground อันนี้นะครับแล้วก็ Weapon Lock Air to Ground อันนี้นะครับผม อันนี้ผมจะอธิบายในส่วนของเฉพาะเพียงแค่ของเครื่องบินเนอะนะครับของพวกฮอกฮอนี้ผมยังไม่พูดถึงนะบอกไว้ก่อนแต่ว่ามันอารมณ์คล้ายกันอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่ามันเปลี่ยน นิดนี้หน่อยเท่านั้นเองนะครับผมตามนั้นฉะนั้นโอเคทุกท่านนะครับงั้นก็เจอกันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตไว้เท่านี้สวัสดีครับ